นะครับ ลูกค้าไอติมครับ <laughs> ลูกค้าไอติมครับดูนะครับ ลูกค้าไอติมโรงเรียน อ่า นักเรียน <laughs> เรา บ้านหนองผักแว่นนะครับ วันนี้มามาฮอดบ้านหนองผักแว่นเด้อครับ เด้อโอ้นักกีฬาพร้อมเบิ่งกัน ช่อง YouTube สมชายคุณศรีนะครับใครอยากดูตัวเอง ติ๊ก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  อ่ามาดูนักกีฬาครับ ตามสบายเลยหนู เดี๋ยวจะถ่ายลงช่อง YouTube ของพ่อใหญ่ บังเด้อสมชายคุณศรีเด้ออยากเบิ่งเจ้าของ บ่แม่นไลฟ์สดเด้อมื้อแลงพ่อใหญ่เขาสิลง บ่มีเน็ตไลฟ์สดบ่ได้ อ่าเต็มที่เลยครับโชว์โชว์เร็ว ลง YouTube ลง YouTube เร็ว พ่อใหญ่ถ่ายลงช่อง YouTube เด้อ ช่องสมชายคุณศรีนะครับใครอยากดูติดตามด้วยโอเคเข้าโอ้ยเกือบ วันนี้มาดูนักกีฬาบ้านหนองผักแว่นครับหนองผักแว่นนะครับเด้อ พ่อพ่อภาษาอีสานนะคนอีสาน ลูกค้าไอติมนะครับทั้งหมดลูกค้าไอติม มีแต่สาวซ้ำน้อยกับหนุ่มซ้ำน้อยนี่ครับโกครับโกครับโก อันนี้มาสนามกีฬาครับวันนี้ สมชายคุณศรี ทั้ง เฟซบุ๊กทั้ง YouTube ชื่อเดียวกัน พิมพ์ไปดูจะเห็นเลย
พ่อใหญ่ผมบ่ซ่องข่อยน้ำเนี่ย
ช่องไหนล่ะ
เอ่อทิติการบุญวงศ์
บ่เอามันมีมีเน็ตบ่อยู่โรงเรียนนี่ฮะ
มีพ่อใหญ่เขาสิเชื่อมเชื่อมได้เบิดเลย
บ่ฮู้รหัสคือเก่าแหละ
ส่องข่อยไม่พูดติดตามสี่พัน ไม่ใช่อยากให้บาง
บ่ โอ้ยห้องพ่อใหญ่บ่ฮอดดอกห้องพ่อใหญ่
ผู้ใดสิทายกูทายให้ โอ้ยแม่กูเบิดแล้วครับ มาแม่กูทายให้ เล่นกับมึงอ่ะ
สวัสดีครับแค่นี้นะครับ